เชิญแฟนๆมาดูบาง ให้มาบังบ้านวางโครงการนี้ดีเด้ พอ มีทางกศน เพิ่นได้เฮ็ดตามบาทเบื้องพระองค์ไทยอีพอ เพิ่นอยากให้หมู่เจ้ามีพออยู่พอกิน บ่ทวินแนวเสียตังเฮ็ดบ้านวางน้อเอาไว้
สำหรับตอนนี้นะครับคณะประเมินได้เดินทางมาถึงแล้วนะครับ กับการต้อนรับนะครับของคณะนางรำสาวน้อยหนองบัวนะครับ สำหรับพี่น้อง
และนายกเทศมนตรีห้าเทศบาล ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอหนองหาน กำนันตำบลผักตบ ผู้ใหญ่บ้าน ทั้งสิบสามหมู่บ้าน ท่านสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลผักตบ คณะครูทักษะชีวิต และการศึกษาตามอัธยาศัย ชุมชนเกิดแหล่งเรียนรู้ตลอดชีวิต แล้วน้อมแล้วน้อมนำแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ ในชีวิตประจำวัน และการประกอบอาชีพ
ที่เคารพตลอดจนพี่น้อง ชาวบ้านหนองบัว วันนี้ก็เป็นวันหนึ่งที่คณะกรรมการนะครับมีความตั้งใจนะครับจะประเมินในกิจกรรม โครงการบ้านหวางซึ่งพวกเราได้ดำเนินการไปแล้วโครงการนี้เข้ามานะครับในตำบลผักตบนะครับเพราะฉะนั้นจะขอนำเรียนความเป็นมาเบื้องต้นนะครับสำหรับโครงการบ้านหวางตรงนี้สักนิดหนึ่งนะครับ ซึ่ง คำว่าโครงการบ้านหวางนั้นเราไม่ได้หมายถึงว่ามันมันมีเฉพาะกระถางยางรถยนต์นะครับกระถางยางรถยนต์ที่เรามาปลูกผักเท่านั้นนะครับมันมีหลายกิจกรรมนะครับ
เชิญแฟนๆมาดูบ้าง ให้มาบังบ้านวางโครงการนี้ดีเด้ พอ มีทางกศน เพิ่นได้เฮ็ดตามบาทเบื้องพระองค์ไทยอีพอ เพิ่นอยากให้หมู่เจ้ามีพออยู่พอกิน บ่ทวินแนวเสียตังเฮ็ดบ้านวางน้อเอาไว้ โครงการตามพระราชดำริให้หมู่เฮานี้ร่วมสร้างพลังเป็นวิธีนี่แหละคื ความหวังรวมสร้างพลังบ้านหวางของเฮา โครงการกศนเขาเด่นทำแล้วก็เห็นประโยชน์ไม่เบา มีบ้านหวางพวกเราก็ไม่เหงา เพราะว่าหมู่เฮามีกินร่วมกัน บ้านหวางสดสวยงามเด่นหากใครมาเห็นต้องอัศจรรย์มีพืชผักเป็นทิวแถวทันกระถางตั้งเรียงกันสีสันงามตา มาเด้อเจ้าเอาอาน้องนุ่งพวกพ่อลุงแม่ป้าพ่อตาแม่ยายเจ้าสิได้มีพออยู่พอกินบ่เท่าอินทางหาเงินตราไปซื้อ เฮามาหือปืนอดีตพ้นผ่านแถวอีสานดินบานดินบานเฮาให้หุงเฮืองบ่ได้เตืองหวังแต่ของดีพวกเป็นสารเคมีบ่ให้เอามาใส่ หากเราปลูกก็ไร้สารพิษ พืชผักทุกชนิดปลอดสารพิษสบายใจ เราอยู่เป็นหมู่พึ่งพิงอาศัยพืชผักกินได้สบายใจไม่กลัว ส่วนปุ๋ยเราก็ใช้ปุ๋ยหมักเอาใส่พืชผักกินแล้วแซ่บนัวเมียกินแซ่บไปถึงผัวเพราะไม่ต้องกลัวสารพิษเคมี พืชผักข้างทางเขียวสดบ้านวางไม่อดผักเขียวขจี สองข้างทางตามบาทวิธีชาวบ้านสุขีเศรษฐกิจพอเพียงเสียงลำลองเป็นทำน้องให้ฟอนแอนเชิญเป็นเป็นสยูสู้ให้ดังหวังใจต่อต่างรวมหมู่กันสาพัฒนาอุดรเมื่อเงาให้มันรุ่ง ใจหมายมุ่งบ้านหวางตั้งต่อก็สอนอคือพอสมแจงดังประสงค์ห้องโป่งหัวล้มสองทางเสียงเศรษฐกิจพอเพียง ได้ส่งเสียงโฮ เออ